ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะค่ะก็ มา
ครับ
ค่ะ
ติดตามรับชมรับฟัง เจวันเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายค่ะ
ถ่ายคลิปก่อนค่ะแป๊บนึง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
<laughs>
<laughs>
ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง
พอดีออกมาบ้านพอดีค่ะเลยบ่ได้อยู่สรุปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มันก็นั่งฟังคลิปปูอยู่นี่ล่ะปูก็เว้าแบบเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
นางรำตอนแรกว่านางรำมีซีนบ่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ อา เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ต้องการเจวันสรุปเลขครับอ่าจัดให้เลยครับ
ค่ะมื้อเช้านี่ ปูว่าแล้วค่ะเนาะก็ว่าฟังคลิปที่ห้องนี่ล่ะพอดี กลับมาสิว่าเปลี่ยนชุดสิเปลี่ยนชุดแดงแล้วก็สิมาเอาซองไปไปรับโศกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอดีห้องกันเดี๋ยวนี้จักหน่อยได้ยินเสียงชัดเนาะค่ะ
ชัดอยู่ครับ ชัดเจนอยู่ครับ
ค่ะ
ชัดชัดเจนครับ
มื้อเช้านี่ปู่ก็ว่านางรำมีสีนาง ให้คนละหนึ่งบาท
ครับผม ครับผม
ตอนแรกว่าหนึ่ง บัดนี้ให้เพิ่มอีกหกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวบัดนี้มื้อเช้านี่วันวันเห็นปูยกมือปูยกจังซี่
ครับผม อ่า เอฟ ซี เบิ่งดีนะครับเด้อ
เดี๋ยวก็ ยกยกขานิ้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ยกขาแล้วก็ยกหนึ่งนะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวบัดนี้ก็เอามาร่วมกัน หกคนบ่ค่ะ
ครับผม
พอหกพอหกก็แล้วปูก็ เอาออกไป พอยกหกก็แล้วก็มายกหนึ่งนี่สินะค่ะ
ครับผม
อันหนึ่งหกห้านี่ปูก็ว่าได้ไดเนาะค่ะเนาะหนึ่งหกห้า
ครับ
Channel นี่
หนึ่งหกห้า Channel
แม่นหนึ่งหกห้านี่ แล้วพอดี วันปีความหมายปูเมื่อคืนนี่ปูว่าจะเอาปืนยิงรถบักเสียเอก
ครับ
ยิงท้ายรถมหาเฮง
ครับผม
ยิงทั้งหน้ารถยิงทั้งหน้ารถบักเสียเอก
ครับ
มันก็เลยว่าท้ายรถมหาเฮงกะเลขหนึ่ง
ครับผม
หน้ารถสิบักเสียเอกกะเลขหก
ครับ
มันก็เลยว่าเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งนะค่ะ
ครับผม
แต่คืออันผู้ใดอยากเรียนสามตัวก็หนึ่งหกห้านี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่ครับโอ้
กับเก้าศูนย์ค่ะ
อ่า เอฟ ซี เจวันฟังดีๆนะครับเด้อครับเจวันเพิ่นสรุปให้แล้ว
แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมว่า ปูว่าเก้าสิบสี่
ครับผม
ก็คือเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ปูเนี่ยอาจสิกลับหัวแล้วค่ะเพราะว่า ประตูโค้งเพิ่นให้เฮ็ดสี่หก
โอ้ ครับ
สี่หกคือสี่หกคือสิพากันลืมไปแล้วเนาะค่ะเนาะสี่หกเนี่ย
ครับบ่ลืมครับ เอฟ ซี บ่ลืมดอกมั้งครับบ่บ่ลืมบ่ลืมครับ
เพราะว่า ผู้บอกว่าเก้าเก้าดีเนาะ
ครับผม
เก้าหนึ่งสี่ พอเก้ากับหกกับตัวเดียวกันปูชั้นน้ำมะพร้าวเมื่อเช้านี่ปูก็บอกว่าระวังหก
ครับผม
หกแล้วแล้วเราระวังหกแต่ว่ายกนิ้วมานิ้วหนึ่ง
ครับ
แต่คือหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พออยู่ในรถบัสเสียเอกอะซับไปซับมานกเจี๊ยบกับหนึ่งหกห้ากับซับไปซับมา
ครับ
อันบอกตรงๆคนก็ถือหมดประเทศ
ครับ
ก็คือเฮ็ดอยู่ในใบตองก็ต้องเคลียร์ออกมาเฮาก็ต้องเคลียร์ไปเคลียร์มากลับไปกลับมานี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
อันที่ซื้อตรงๆเลยบ่กลับหกประตูมันก็บ่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่า มันก็บ่ได้หลายตัวเนาะยิ้มแล้วรวย
ครับผม
แต่มื้อเช้านี่มันฝันนั่นก่อนสิแจ้งค่ะฝันว่าเลขออกเจ็ดศูนย์
ฟันฟันโค้งสุดท้ายได้ดิเกวันโค้งสุดท้ายเล่นบ่ครับ
ฝันตอนตอนตีห้าค่ะตอนที่ลูกไปหาปู่นั่นแหละค่ะ
อ่า ฝันว่าเลขออกเจ็ดศูนย์อีกแล้วครับ
พ่อดีใจกับแม่ปู่อยู่หลังบ้าน
โอ
บ้านเลข้ที่แม่ปู่ก็ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ ฟังดีๆนะครับ เอฟ ซี ฟังดีๆนะครับเด้อช็อตเด็ด
เพราะว่าเลขตัวเก้างวดที่แล้วออกศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับผม
ศูนย์เจ็ดแล้ววันนี้เพราะวันวันฝันว่าเลขออกเจ็ดศูนย์
ครับ
มันก็ดีใจจนไม่ได้ฟังเลขตัวอื่นแต่ได้ยินแต่ว่า
ครับผม
ออกเก้าแต่ว่าบ่รู้ว่าเก้าอีหยังค่ะยิ้มแล้วรวย
ครับ
ก็คือเนาะบัดนี้มันสิสรุปตัวเลขที่จะ ที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าสิสรุปตัวใดมักตัวใดสินะคะ
ครับผมครับผม เอฟ ซี เอฟ ซีถามเจวันเลยนะครับเด้อ
ยิ้มแล้วรวยจับ จำเสียงโกนมื้อเช้าได้บ่
ครับผม
เสียงโกนมื้อเช้านี่ค่ะ
ครับ
หกเก้า
โอ้ เสียงโกนผู้ใดครับนี่
เสียงโกนยิ้มแล้วรวย
โอ้ เกวันได้ยินหกเก้าบ่ครับ
หกเก้าแล้วปู่บอกว่าโกนดีเนี่ยปู่บอกว่าวันนี้พ่อเลขออกมาโกนดีเนี่ยเด้อโกน ในบอกเยิ้มมารวยอ่ะ
ครับล่าสุดครับ เอฟ ซี ล่าสุดของเกวันเด้อครับเด้อ
เก้าวันนี้ปู่ก็เลยมาว่าเก้าเก้าเก้าหนึ่งสี่นะ
ครับผม โอ้ที่แรกเกวันได้ยินหกเก้า
หกเก้าค่ะเมื่อนั้นวันเว้าผิดมันก็เว้าหกเก้า
ครับ โอ้ อันนี้ช็อตเด็ดเลยครับเด้อวงกลมตัวใดสำคัญวงกลมไว้ เอฟ ซี เลยครับ ครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม เพราะว่า เอฟ ซี เกวันถามหาหลายบ่ได้โค้งสุดท้ายของเกวันสรุปเลขก็คือบ่ยอม ครับ
ค่ะ วันก็เสียวตัววัน มากนี่ล่ะค่ะเขียนให้ล่ะ
ครับ ครับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากถามอะไรเกวันก็ถามมาได้เลยครับเด้อครับ
ค่ะ ผู้ใดซื้อได้ตัวใดผู้ใดตัวใดก็ว่ากันอีกเทียหนึงเนาะค่ะเนาะ
โอ้เกวันจัดหนักตัวใดเดี๋ยวเกวันวงกลมให้เด้อครับเด้อรอบแป๊บหนึงครับ
มักส่วนตัวแล้วค่ะเด้อนี่
ครับ อันนี้มักส่วน
มักส่วนตัวกับพี่ ยิ้ม
ครับผม
เดี๋ยวมาจด
ไอ้ยิ้มเขียนลงก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ ตัวใดครับเกวัน
หกเก้าค่ะ
อ่าหกเก้าเลยนะครับเนาะหกเก้า ครับ อันนี้เป็นเลขมักส่วนตัว
หนึ่งหกค่ะ
ตัวใดก็ครับหนึ่งหกบ่ครับ
ค่ะ
หนึ่งหก
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ด
หกสี่
หกสี่ ครับ
ค่ะ อีกตัวหนึงอันเลขสามตัว
ครับผม
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้าครับ
เก้าหนึ่งสี่ค่ะ
เก้า หนึ่ง สี่ ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นที่เกวันมักส่วนตัวมั้ครับนี่ ครับ
ค่ะให้ซี่จัดได้เลย
ครับ อันนี้ได้ขอขออนุญาตให้ เอฟ ซี เบิ่งให้นะครับเด้อ ครับแป๊บหนึงนะครับเด้ออ้าวครับ แป๊บหนึงนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นตัวเลขเกวันนะครับ เด้อแคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวทางช่อง นี้นะครับ
ก็คือหกหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งตัวเดียวกัน
อ่าเดี๋ยวเกวันนั่นใน เอฟ ซี ถามเกวันเนี่ยท่านว่าครับเพิ่นใน
จ้า
อ่าคอมเมนต์มากับอ่าเกวันได้ซื้อเก้าศูนย์บ่จ้าท่านว่า
เก้าศูนย์ซื้ออยู่ค่ะ
ครับ ออกเก้าศูนย์นี่เคยแห่ได้เลยบ่เกวัน
แม่นค่ะรับเลยค่ะเพราะว่าหมอแค้นกะตกลงกันแล้ว
ครับผม
มัดจำเรียบร้อย
ครับ
มันมาแล้วหมอแคนน่ะ
อันเกวัน คือว่าเก้าศูนย์นี่ให้ เอฟ ซี จัดได้ได้จัดหนักได้เล่นบ่ครับนี่
ค่ะอย่าลืมกลับน้ำเด้อค่ะ
ครับผม อ่ากลับพร้อมเด้อครับเด้อเกวันบอกกลับพร้อมคันออกเก้าศูนย์คือจัดหนักเลยครับ ครับผม
แต่ว่าปูว่าระวังหกกะกิมหัวลงจักหน่อยค่ะ
โอ้ระวังหกนี่เห็นบ่เกวัน ครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ อันเขียนอยู่ใต้ข้างเสียเอกนี่เกวันคิดว่าไงครับ อันเขียนอยู่ใต้ข้างเสียเอกนี่
ไอ้ข้างคนมาเห็นไอ้เงยขึ้นอาจสิเป็นเงยเงยขึ้นนี่สิเขียนไว้สิบสี่เนาะค่ะ
ครับผม
เงยขึ้นเงยขึ้นอาจสิไปอยู่เทิง
ครับ
กินแล้วรวย
ครับผม
เขียนไว้เก้าเก้าศูนย์อยู่หน้าผาก
ครับ
ก้มลงเบิ่งให้คนเห็นบ่ค่ะ
ครับผม
ก้มลงก็สิเห็นตัวค่ะ
ครับ
เป็นเลขล่างบ่
ครับ โอ้ เกวันไต่ตองมาพิจารณาเบิ่งคักแล้ว ครับ เพราะว่าเกวันมื้อนี้เพิ่นก็ติดธุระครับเพิ่นบ่ได้อยู่หอปู่เพิ่นเข้ามาแต่เช้าๆเพิ่นมาลำมาหยังแล้วเพิ่นก็ได้ไปธุระเนาะครับเนาะเพิ่นก็ขนาดยากๆเพิ่นก็ยังมาสรุปให้ครับ
ค่ะเก้าศูนย์มันก็ซื้อหกศูนย์กันไว้แน่เล็กน้อยค่ะ
ครับ โอ้ เอฟ ซี ถามเกวันว่าหนึ่งสี่เด้เกวันได้ไต่ตองให้เพิ่นแหน่ครับ
หนึ่งสี่
ครับผม
หนึ่งสี่หันบอกตรงๆหันออกมาตรงได้หมดประเทศ
โอ
แต่ว่ามัน้ก็จะดังคักเด้ค่ะ
ครับ
ดังคักก็สิแม่ครู่ก็สิอยู่ยาก
ครับ โอ้ เกวันฟังว่าหนึ่งสี่นี่มันดังเบิดประเทศเนาะครับเนาะ ครับ
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ ก็พิจารณาเบิ่งครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันก็ดังเบิดประเทศดี
เพราะว่า
ก็ดังเบิดประเทศดีๆเดียวเกวันเพราะว่าก็สิบสี่วันวาเลนไทน์เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
แต่ว่าอย่าลืมว่าครบรอบปีรอบเดือนครบรอบปีรอบเดือนที่สิสร้างก็คือพศหกห้าบ่ค่ะ
โอ้ครับเกวัน เอฟ ซี ขอถามหนะครับเพิ่นว่าหนึ่งหาเกวันได้ซื้อบ่
เรื่องหากับกันไว้แน่อยู่ค่ะ
ครับโอ้หนึ่งหาเกวันก็กันไว้แน่อยู่เด้อครับเด้อ
เพราะว่าปูเพิ่นหยิบเหรียญให้วันน่ะคือสี่หนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
โอ้สี่หนึ่งห้าเจ็ดครับ
เดี๋ยวเพิ่นพ่วงรถผู้เพิ่นนั่นถวายน้ำ
คือ ครับผม
ทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดห้าออกจังไดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ได้แท้เนาะ
โอ้ ทะเบียนรถน้ำปราสาททรายที่เนาะแม่นบ่เกวันอันเจ็ดหาตัวหนึงครับผมครับที่ไปที่มา
แม่นค่ะ หกสามเจ็ดห้า
ครับผม
เสียงจามเลยค่ะเสียงจามเยอะค่ะ
โอ้ เสียงจามเจ็ดหาเนาะเกวันเนาะมือต่องวดบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่าสิซื้อได้บ่สินะค่ะ
ครับคันซื้อบ่ได้ก็ซื้อตัวมันออกเนาะเกวันเนาะอดซื้อตัวมันซื้อได้แม่นบ่เกวันภายในนี่แหละเนาะครับเนาะตัวใดซื้อได้ค่อยซื้อแม่นบ่เกวัน
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าเจ็ดห้านี่มันเอาไว้หลายค่ะค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
โอ
เพราะว่า
้
เพราะว่าผู้บอกหนึ่งห้าผู้ย้ำหนึ่งห้าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับเอาฟังดีๆนะครับเด้อ
ผู้ย้ำหนึ่ง หนึ่งห้านะผู้ย้ำนี่หนึ่งห้าแต่ว่านั่งล่ำอ่ะตอนแรกตอนแรกมีสี่
ครับนะ
ร่วมในคู่น้ำเป็นห้า
ครับผม
ให้ผู้ละบาท
ครับ
สิบห้านี่ผู้บอกตั้งแต่ตอนหัวจ้ะค่ะบอกตั้งแต่วันที่สิบสิบเจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวว่าจะให้เบิ่ง
ครับ
ผู้บอกตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดคือเลขหนึ่งห้าแล้วก็เสียงจามนี่คือเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ห้าศูนย์นี่ผู้บอกอีหยังนี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ว่านี่แหละค่ะเจ็ดห้ามันจะตรงกันหลายอย่าง
ครับผม
งวดเพราะว่าอันมันถือเลขห้าเก้างวดแต่เนาะ
เอฟ ซี ว่าเจ็ดหาซื้อเจ็ดหาซื้อบ่ได้เกวันว่าซั่นว่า
แล้วเลข เลขงวดต่อมานี่คือเลขนำโชคนี่คือเลขห้าเจ็ด
ครับผม
เลขเป็นล้านเนาะค่ะเนาะ
โอ้
เยี่ยมจำได้ป่ะค่ะเลขตัวนี้
จำได้อยู่ครับ
นั่นแหละค่ะ
ครับ พยายามหาซื้อหลายหม่องเด้อครับเด้อเจ็ดหาครับไปหาลอตเตอรี่หลายๆหม่องเอา
หมอแก้กลับมาแล้วบ่ค่ะหมอแก้หน้าไปค่ะ
หมอแค้นก็มาแล้วครับ เกวันให้มาล่วงหน้าแล้วครับ มันมารอเลยนะครับ ครับ
หมอแก้จะออกมาแล้วไหมบ่ค่ะ
ครับหมอแค้นก็ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้ฮอดบ้านแม่กู้แล้วครับตู่พอหมอลำเสียงโด่งดังก็มาแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับค่าตัวหมอแค้นเก้าสิบบาทเด้อเนาะเกวันเนาะที่ปู่เว้าแม่นบ่เกวัน
แม่ค่ะวัดใจวัดจำไปแล้วเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้เกวันจ่ายมัดจำไปแล้วเก้าสิบบาท ครับผม
แม่อายุหมอแค้นหมอแค้นอายุเจ็ดสิบห้าปี
โอ้หมอแค้นอายุเจ็ดสิบห้าปี ครับ
แม่นบ่ค่ะพ่อหมอแค้นถามพ่อหมอแค้น
ครับ
ค่ะ
ปี
ครับ
พ่อหมอแค่นั้น
เท่าไรก็พ่อ
เจ็ดสิบเอ็ด
แค่นั้น
เจ็ดสิบเอ็ดจ้า
พ่อหมอแค้นฝากบอก เอฟ ซี ในเกวันพ่อหมอแค้นเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
ค่ะ
เกิดเก้าสี่
อ้าว
หนึ่งหาเจ็ดหนึ่งเจ็ดหากลับไปเลยค่ะ
ครับผม
พ่อหมอแคนอายุ
อย่าเริ่ม อย่าเริ่มมาเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดแม่นบ่ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
มันเอาไม่ยากมันเอาไว้
โอ้ค่ะ อันนี้เด้อค่ะเด้อ หน้าคุณพ่อหมอแคนเราค่ะ <chuckles> ยังหล่ออยู่เนาะค่ะเนาะ
โอ้ ครับ เกวันย้ำอันนี้ให้ให้ให้ เอฟ ซี นะครับถ้าเพิ่นฟังคลิปบ่ทันอ่า ปู่ตารุ่นเก้า เก้าศูนย์ครับ ที่ปู่เว้ามื้อเช้านี่ครับอยากเกวันได้ฟังคลิปบ่ครับ
ปูตารุ่นเก้าศูนย์
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกแม่อายุเมืองนอกว่า งวดนี้เพิ่นสิขี่ม้า
ครับ
เพิ่นสิขี่ม้าหันไปเบิ่งม้าแดงปูคือหันหน้าออกมาค่ะ
ครับผม โอ้
หมอแค้นจะมาเจ็ดสิบเอ็ดบ่ค่ะ
ครับพ่อหมอแค้นเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
ค่ะ
เขากลับมาแดงปูเด้
เบิ่งม้าแดงค่ะ
ครับ
ม้าแดงเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหาหนึ่งหาเจ็ดกลับได้ค่ะ
โอ
อืม ค่ะ
้ ครับ คือนี่คือเกียร์วันสรุปให้แล้วนะครับเด้อครับ สรุปตัวไหนหันตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยครับให้เพิ่นชื่นใจเพิ่นถือใจเลยครับ ออกจากมือเกียร์วันครับ
เดี๋ยวกันเลยค่ะเด้อ
ครับผม ครับผู้ใดอยากถามอะไรก็ถามเจวันได้เลยครับ เด้อเพิ่นพร้อมที่สิให้คำถามครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสายบุญอยู่แล้วครับ ครับกันตัวจัดหนักคือที่สุดของเกวันก็คือเจ็ดห้าห้าเจ็ดเด้อครับเด้อครับ
อันนี้คือ ตัวที่มันจัดหนักค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวทั้งสองซูมให้เบิ่งครับโอ้นั่นนะครับเด้อตัวที่เกวันมันจัดหนักครับเอาเบิ่งครับหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่งครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับช็อตเด็ดของเกวันเด้อครับเด้อครับ ครับหกหนึ่งเก้าศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดคันชุดนี้ออกมาล้านแตกอีกบ่เกวัน
ล้านแตกค่ะ
อ่าล้านแตกครับคันชุดนี้ออกมาครับ
ได้แท้แน่นอนค่ะหมอแค่จะมาเรียบร้อย
กลับมาแล้วครับพ่อหมอลำกลับมาครับ เสียงดีๆครับ ที่ล่ำถวายปูอยู่หมู่บ้านนี่ครับ
ค่ะนี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางของเจ๊วันค่ะพี่น้องเอฟ
สวัสดีครับพ่อ
ซี ก็แคปหน้าจอัเนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีคร บ
ค่ะ
อ่า คุณแม่หมอลำกลับมาได้ครับเด้
ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
กลับน้ำเด้อค่ะ
อมานั่งทานแล้ว
ค่ะ
กลับน้ำเด้อ
ครับสวัสดีครับ
อืมค่ะ
อันนี้พ่อหมอแค้นครับพ่อหมอแค้นสวัสดีนะครับ อันนี้นะครับเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับเด้อแต่ว่ายังรูปรออยู่ครับ
แปด แปดเกิน ยันผู้ยิ่งแค่สิบเอ็ด
แค้นผู้ชายแค้นแปดเครื่อง
แปดเครื่อง
ครับ
แปดเครื่องมันถือว่ามันแปดสี่บ่ค่ะ
<laughs> เอาแปดที่กับทะเบียนรถแม่คู่ได้ล่ะขั้นของปูน่ะขั้นขาวครับ โอ้หมอแคนบัวครับหมอแคนแต่งสุดสีม่วงครับเดี๋ยวเอดเอ่อเดี๋ยวแอดไอ้หมุนให้เบิ่งนะครับเด้อครับเสื้อสีม่วงนะครับเด้อ
คือหมดเหมือนกันเลยั
คร บอ้าวครับบอกเสื้อ เอฟ ซี เนี่ยพ่อทั่วทั่วประเทศเลยครับเพิ่นอยากรู้
คือ ว่าหมอเขียนบุญศรีครับ
หมอแคนนั่นก็พ่อ
บุญศรี
หมอแคนบุญศรีครับ
เช่นปีน่ะบ่
ครับผม
วันนั้นชื่อเรียนเรา
ชื่อเล่น
ครับ เอฟ ซี เพิ่นถามครับนี่นะครับเด้อที่ปูตาว่าเป่ามวนหลายครับจากฟังหลาย
เก้าสิบบาท
อ่าเกียวันว่ามื้อแลงเอาทิปเก้าสิบบาทเด้อครับเด้อครับจัดไว้ครับผม ครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี เกวันก็จัดเลยครับเอาไปจัดไปจอ
ณัฐพร จาโส
ณัฐพร
จาโส
จาโสครับอ่าณัฐพรจาโสครับ เอฟ ซี เคยได้ยินบ่ครับน้อครับ
บ่
ครับอ่าถ้าลองฟังเสียงคุณแม่เพิ่นเบิ่งนะครับ เด้อ
เก้าศูนย์นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับอ่าให้ เอฟ ซี รอฟังนะครับเด้อหมอแคนเพิ่นสิเสียงดีส่ำใดแล้วก็แม่หมอลำเพิ่นสิเสียงดีส่ำใดก็รอกดติดตามรอฟังครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เจวัน